มีใครทันมองดูแล้วนี่นะเพราะว่ากุฏิริมน้ำนั้นก็ยุคเก่านะตั้งแต่ปี 19นะยัน2กว่า ที่หลวงพ่อเปิ่นท่านสักยันต์อยู่ตรงกุฏิริมน้ำนะครับหลังจากนั้นญาติโยมศิษยานุศิษย์เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะก็จะมีศิษย์เอกคู่ใจของหลวงพ่อ นะก็คือพระอาจารย์ต้อยพระอาจารย์ติ่งนี่รุ่นดึกดำบรรพ์นะ ก็จะเป็นศิษย์เอกเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงแล้วก็จะมีหลวงพ่อสำอางนี่นะเจ้าวาดรูปปัจจุบันที่คอยช่วยเหลือเป็นธุระ นะ เป็นมือขวามือซ้ายของหลวงพ่อในการสักยันต์นะครับนะแล้วก็มีการครอบครูให้กับลูกศิษย์ในสายบรรพชิตและก็ฆราวาสมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละเพราะว่าการสักอักขระเลขยันต์แต่ปัจจุบันนั้นก็เป็นที่ชื่นชอบศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อก็เยอะ แต่ถ้าจะให้หลวงพ่อสักรูปเดียวองค์เดียวก็คงจะไม่ไหวหรือแม้แต่จะให้